สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่อยู่ทางเมืองไทยแล้วก็อยู่ทั่วโลกนะครับเด้อ ผมสิพามาเบิ่งม้าครับวันนี้นะครับ เป็นอาชีพเลี้ยงม้าเนาะครับ เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจเนาะครับ ผมก็เคยเว้าไปแล้วล่ะว่าม้านี่มันก็อยู่บ้านเฮาเนาะครับ อยู่เมืองไทยมันก็สิมีม้าหลายสายพันธุ์อยู่ แต่ว่าที่เห็นๆที่เลี้ยงกันอยู่นี่ก็ส่วนมากสิเป็นม้าแกบนะครับ ม้าล้อจั่งซี้นะครับ ม้าล้อคือใส่เกียนลากจูงได้นะครับ เป็นม้าแกบเนาะครับ ราคากะบ่ถือว่าแพงเนาะครับ ผมเช็คเบิ่งกะม้าที่มาเป็นสีขาวเนาะครับ ม้าเผือก เขาเอิ้นม้าเผือก ม้าแกบนี่แหละครับ ม้าแกบนี่แหละครับ <laughs> ม้ามันสิออกมาเนาะครับ ม้าแกบนี่แหละครับ ราคาที่ม้าท้องติดท้องนี่ก็สิอยู่ประมาณ 20,000 กว่าๆนี่แหละครับ ราคาก็ดีอยู่เนาะครับ แล้วก็มันม้านี่ก็สิบ่เป็นที่แพร่หลายเนาะครับ ตอนนี้คนเลี้ยงก็ยังบ่คำหลายเนาะครับ ผมว่ามันก็ยังบ่คำได้เป็นกระแสปานใดเนาะครับ แต่ว่าเฮาก็สามารถเอามาเลี้ยงไว้ในคอกได้เนาะครับ ราคามันก็ดีอยู่ ช่วงนี้งัวก็กำลัง ราคากำลังตกเนาะครับ นะครับ งัวก็ราคากำลังตกเนาะครับ เฮาก็สามารถพลิกแพลงลองเลี้ยงเบิ่งได้เนาะครับ เพราะว่ามันก็ตลาดก็บ่ได้แคบเนาะครับ ถ้าผู้ใดมีเห็นโพสต์ขายก็ยังได้ขายกันอยู่เนาะครับ <laughs> ตัวนี้ม้าสี มีสีเผือกกับสี เอิ้นสีมณีแดง <laughs> สีอันแดง แดงโบดเนาะครับ แดงดำนะครับ แดงดำครับ เดี๋ยวผมสิกลับกล้องให้เบิ่ง นี่แหละครับ เลี้ยงบ่ยากครับ เลี้ยงบ่ยากนะครับ มันก็ปล่อยไว้เบิดมื้อนะครับ ตากแดด ทนแดดเนาะครับ ทนแดดนะครับ เขาก็สิฮู้คอกฮู้หลักเขาเอง แค่มีบริเวณให้เขาอยู่ เห็นบ่ครับ เขากิน มันก็สิเป็นอัน พวกอันหญ้าแห้ง หญ้าแห้ง หรือว่าพวกถั่วนะครับ นี่แหละครับ เห็นบ่ เขาสิกินแบบนี้ล่ะนะครับ ผมว่าก็เป็นที่สนใจเนาะครับ เป็นที่น่าสนใจ น่าเลี้ยงเนาะครับ น่าเอามาคือพัฒนาเนาะครับ เพราะว่าอยู่บ้านเฮาตอนนี้พวกม้ากะมีเฉพาะบางคนนะครับที่เลี้ยง แต่ว่ายังบ่คำได้แพร่หลายเนาะครับ แต่ว่ามันก็มีตลาดรองรับอยู่เนาะครับ ม้านี่ บ่ว่าสิส่งไปเวียดนามแหน่ ส่งไปทั้งพวกจีนแหน่นะครับ สามารถขายได้คือกันเนาะครับ แล้วก็ ถ้ามันเป็นกระแสขึ้นมาเนาะครับถ้าเฮามีไว้ใน คอกในฟาร์มเฮาเนาะครับในเป็นครอบครองเนาะครับ ช่วงมันเป็นราคาช่วงมันมีกระแสขึ้นมาเฮาก็สามารถ ขายได้จังซี่นะครับบ่แม่นว่าให้มันเป็นกระแสก่อนให้มันมีกระแสก่อนจังสิเลี้ยงจังซี่นะครับมันบ่แม่นเนาะครับเฮาก็ต้องเลี้ยงไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับบ่ฮู้ว่ามื้อข้างหน้ามันสิ เป็นจังไดเนาะครับ อย่างเช่นงัวควายคือกันนะครับมันก็สิเป็นช่วงจังหวะเนาะครับเห็นบ่ครับช่วงกระแสงัวควายมันแพง เฮาบ่มีขายนำเพิ่นเฮาก็เลยบ่ได้เงินได้ทองหยังเลยจังซี่นะครับสิหันมาเลี้ยงสิฟ้าวมาเลี้ยงตอนมันเป็นกระแสกับแพงจังซี่นะครับ มาลงทุนเลี้ยงก็เจ็บตัวเนาะครับขาดทุนยับเยินจังซี่นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่มันบ่คำได้เป็นกระแสสิ่งที่มันบ่คำได้แพร่หลาย เฮา ฮู้ก่อนเฮาเลี้ยงก่อนจังซี่ มันก็สิสามารถ พลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้หรือว่าสามารถ รอจังหวะ ได้คือกันเนาะครับ ซุมื้อนี้ราคาม้าแกบบ้านเฮามันก็ถือว่าบ่ตกเด้ครับราคาบ่ตก นะครับราคาบ่ตกเลย นะครับราคาก็ บ่ต่ำ20,000เนาะครับมีที่30,000ขึ้น20,000ขึ้นจังซี่นะครับ ยิ่งเป็นม้าเผือกเนาะครับยิ่งเป็นม้าที่ขี่ได้จังซี่ ม้าขี่ได้ม้า ลากจูงได้จังซี่เนาะครับแฮงเป็นราคานะครับ ผมว่าหมู่บ้านสองหมู่บ้านหนึ่งหามาก็บ่ค่อยมีเด้เนาะครับเดี๋ยวสิมีเป็นบางจังหวัดเป็นบางเขตเป็นบางภาค เนาะครับ แถวภาคอีสานนี่ก็มีอยู่เนาะครับมีอยู่แต่ว่า หายากเนาะครับหาเบิ่งยากเนาะครับถ้าเฮามีในครอบครองเนาะครับถ้าเฮามีในครอบครองนี่ก็ สามารถ เป็นกระแสได้เฮาต้องสร้างกระแสด้วยตัวเฮาเองเนาะครับ <laughs> บ่แม่นว่าให้มีกระแสก่อนจังสิมาหันมาเลี้ยงจังซี่นะครับ ก็ ฝากให้ทุกคนเนาะครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับที่อยู่ทั้งเมืองไทยแล้วก็อยู่ทั่วโลกเนาะครับที่มักเลี้ยงเนาะครับบ่ว่าสิมักเลี้ยงหมูเลี้ยง งัวเลี้ยงควายเนาะครับถ้ามีม้าไว้สักแม่ นะครับหรือสองแม่นี่ไว้ถ้าเบิ่งเล่นจังซี่เนาะครับ มันตกแม่แพร่ลูกมาเนาะครับมีคนมาขอซื้อเฮาก็ได้ขายคือกันเนาะครับบ่เห็นบ่เนื้อมันแค่นั้นตันเนาะครับนี่เป็นม้าตัวผู้เด้อครับเด้อ หรือว่าเฮาสิมีไอเดียเนาะครับเฮามีม้าสามารถขี่ได้จังซี่ สามารถ ลากใส่ ล้อได้จังซี่ใส่เกียร์ได้เฮาก็สามารถเอาไป ตะลงตลาดหรือว่ายามมี การมีงานเทศกาล แค่เฮาขี่ไปเข้าไปในนี่ก็คนก็ขอถ่ายรูปแล้วจังซี่นะครับหรือว่า ไปหารายได้พิเศษก็ได้จังซี่นะครับ <laughs> พาเด็กน้อยขี่อ้อมบ้านก็ได้ตัวนะครับเนาะ จังซี่ล่ะ มันอยู่ที่เฮา ความคิดเฮาเนาะครับทิดแพงเบิ่ง นะครับ เดี๋ยวไปหาตัวนั้นนะครับ ไปหาตัวนั้น เขาก็เริ่มสิคุ้นละนะครับ เขาก็เริ่มสิคุ้นแล้ว แต่ว่ามันสิมี ก่อนเฮาสิเลี้ยง เฮาก็ต้องศึกษาเบิ่งนำล่ะครับ ศึกษาเบิ่งก่อนเนาะครับ บ่แม่นว่าอยู่ดีๆ สิไปปุ๊บปั๊บสิไปซื้อมาเลี้ยงโลดเนาะครับ ถ้าเฮาบ่เข้าใจ เฮาบ่มีความรู้ในเรื่องการเลี้ยงม้าว่านิสัยเขาเป็นจั่งใด หรือว่าเขากินหญ้าประเภทใดเนาะครับ นะครับ หรือว่าเขากินหญ้าชนิดใด ม้านี่ก็ผมที่รู้ๆ มามันก็มีกินหญ้าได้เป็นบางอย่าง บางหญ้าก็กินบ่ได้จั่งซี้นะครับ บางเทื่อมันก็ท้องอืดท้องหยังจั่งซี้นะครับ เฮาต้องศึกษาก่อนเลี้ยง เว้าง่ายซะ สิเลี้ยงหยังก็ได้เนาะครับ บ่ว่าสิเลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ เลี้ยงหมู เลี้ยงงัว เลี้ยงควาย เฮาก็ต้องศึกษาก่อนล่ะครับ ให้มันมีความรู้ก่อน เฮาถึงลงมือเลี้ยงได้เนาะครับ เห็นบ่ครับ มาอยู่นำกัน เป็นภาพที่สวยงามเนาะครับ เป็นภาพที่สวยงามเลยนะครับ นะครับ เขาก็กิน เลี้ยงบ่ยากครับ ผมเห็นคนที่เลี้ยงอยู่บ้านเฮาเพิ่นก็ปล่อยไว้ตามธรรมชาตินะครับ อยู่ท่งไฮ่ท่งนานะครับ เชือกเส้นเดียวต่อยาวๆ นะครับ อยู่ไฮ่เดียว เขาก็อยู่ได้เบิดมื้อ เขาทนฮ้อนเนาะครับ ทนฮ้อน ทนฮ้อนได้อีหลีม้านี่นะครับ ว่าแม่นอูฐเอาโลดเนาะครับ ว่าแม่นอูฐ เขาทนฮ้อนได้อีหลี